สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ถึงเวลาเรียนหรือยังเนี่ย
ถึงเวลาเรียนแล้ว
ป่ะเราไปกันเถอะ
เฮ้ยแป้งคาบต่อไปเรียนอะไรอ่ะ สังคมไงไปเรียนกันเถอะโอเค นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูมีการสอบย่อยวิชาคุณธรรม จริยธรรม ในหัวข้อความซื่อสัตย์ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำข้อสอบให้เต็มที่นะคะ
แป้งเราไม่ได้อ่านหนังสือมาเลยอ่ะ ขอดูคำตอบสักข้อสองข้อได้ไหมอ่ะ
บอสอย่าทำอย่างนั้นเลย มันไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองเอานะ ทำเท่าที่เรารู้ก็พอ
โอ๊ยจะอะไรกันนักกันหนา แค่ขอดูข้อสอบนิดเดียวเอง ใครจะไปรู้กัน
นะการโกงมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะ มันอาจจะดูไม่ผิดตอนนี้ แต่วันหนึ่งมันจะติดเป็นนิสัย
มีอะไรหรือเปล่าลูก มีปัญหาอะไรสอบถามคุณครูได้นะ
ไม่มีอะไรค่ะครูพวกเราพร้อมสอบแล้วค่ะ
อ้าว ถ้าอย่างนั้นเด็กๆก็เริ่มทำข้อสอบได้นะคะ
ครับ
สวัสดีครับลูก
ครูแก้วครับครูแก้วครับกระเป๋าเงินหล่นครับ
ดีมากเลยลูก ขอบคุณมากเลยนะครับ ให้น้องบอส รักษาความซื่อสัตย์นี้ไว้นะครับลูก ในอนาคตข้างหน้า มันจะดีกับหนูแน่นอนนะลูกนะ เก่งมากเลยครับ ขอบคุณมากครับลูก อ่า คุณครูตรวจข้อสอบแล้วนะคะ ผลการสอบออกมาดีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะบอสได้เต็มหนึ่งร้อยคะแนนเลยค่ะ
แต่ว่าบอสเขาดูข้อสอบของนัทนี่นา
มีอะไรหรือเปล่าลูก
ครูครับผมมีเรื่องจริงอยากมาพูดกับครูครับ
อาเดี๋ยวนะว่ามาสิลูก คุณครูยินดีรับฟังครับ
ตอนสอบผมเผลอบอกคำตอบให้บอสครับ ผมรู้ว่ามันผิดและไม่ซื่อสัตย์ต่อการสอบครับ
คุณครูครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่คดโกง ผมจะไม่ทำอีกครับ
ดีแล้วล่ะลูกที่กล้ายอมรับความจริง ความซื่อสัตย์อาจจะทำให้เราเสียใจในตอนแรก แต่ในอนาคตข้างหน้า เราจะเป็นคนที่ทุกคนไว้วางใจ รู้ไหมไหมลูก
สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน เมื่อวานครูแก้ว มารายงานเรื่องดีๆ ต้องขอบคุณพวกเราที่พูดความจริง แทนการปิดบัง ขอบคุณความซื่อสัตย์ของบอสและนัทด้วย
เห็นไหมบอส การกล้าพูดความจริงไม่ทำให้เราเสียหน้าแต่จะทำให้เราเป็นแบบอย่างที่ดีมากกว่า ใช่เลย เพราะความซื่อสัตย์คือเกียรติของคนดีทุกคน
ขอบคุณทุกคนครับ ผมได้เรียนรู้ว่าการโกงหรือการไม่ซื่อสัตย์แม้เพียงนิดเดียว ก็ทำให้ใจเราไม่สบายได้
เด็กๆจำไว้นะลูกว่าความซื่อสัตย์คือรากฐานของคุณธรรม ถ้าเรายึดไว้มั่นคงไว้ ชีวิตของเราในอนาคตข้างหน้าจะไม่หลงทางอย่างแน่นอนค่ะ
เยี่ยมมากลูกๆทุกคน ขอให้โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนแห่งความซื่อสัตย์ตลอดไปนะ
ความซื่อสัตย์คือพื้นฐานของความไว้วางใจที่ทำให้ชีวิตและสังคมมั่นคงยั่งยืน
ผู้ที่ซื่อสัตย์แม้ในเรื่องเล็ก ย่อมเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติและความเชื่อถือในเรื่องใหญ่เสมอ ดังพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ตรัสเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง